กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้ช่วยคนหนึ่งกำลังค้นหาข้อมูลอยู่ ทันใดนั้น เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ช่วยด้วย เน็ตล่ม ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ความร้อนตรงนี้เข้ามาใกล้เรื่อยๆ มีใครยืนอยู่ข้างหลังคุณคะ เย็นวันหนึ่ง ผีแม่ลูกอ่อนซักผ้าอ้อมให้ลูก แล้วก็นำไปตากจนครบจนท้องฟ้าแดงไปหมด เป็นที่มาของ ผีตากผ้าอ้อม ค่ะ มีครั้งหนึ่งไปอยู่ในบ้านร้าง แล้วได้ยินเสียงร้องไห้มาจากไหนไม่รู้ มันน่ากลัวมาก ฉันเลยเปิดเพลงคุณแม่บริตนี่ดังๆค่ะ บางคืนที่คุณหลับฉันได้ยินเสียงแปลกๆว่า หิว หิว ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่เสียงคุณแน่ๆ ฉันเลยตอบไปว่า รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ